ชิมค่ะปู่ชิมค่ะ ว้าว อร่อยไหมคะ ตำตะไคร้หัวหอม พริกแห้งกับพริกสดค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ในน้ำใบยะนางจ้า ปิดฝารอให้เขาเดือดแล้วก็เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ ใส่ปลาค่ะ ปลานิลชิ้นใหญ่ๆค่ะ ใส่วันนี้คุณย่าใส่ไป3ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ว้าว น่าทานมากเลยจ้า ดูค่ะ เห็ดโคนเราล้างให้สะอาดด้วยน้ำเกลือนะคะ ดูค่ะ เตรียมไว้ มีผักด้วย มีฟักทอง มีบวบ แล้วก็ยอด
ปลาใกล้จะสุกแล้วค่ะ
เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า
ผักใส่เลยค่ะ ฟักทองใส่ แล้วก็บวบค่ะ เครื่องแกงเราก็จะมีแค่ตะไคร้พริกหอมแค่นี้แหละค่ะ อย่าใส่เยอะพริกพวกเราสอแล้ว ใส่ให้ผักนี้สุกก่อน แล้วค่อยใส่เห็ดนะคะ สุดท้ายก็จะตามด้วยผักอีตู่หรือใบแมงลักบ้านเราค่ะ ใส่อะไรคุณย่าต่อไปสุกแล้วค่ะ ปลาสุกแล้ว ผักอันนี้ก็สุกแล้วก็ใส่เห็ดเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็ดโคนค่ะ เห็ดโคน เห็ดปวกบ้านเฮานี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ได้เห็ดโคนมาจากตลาดปลาจ้ะ ไปตลาดปลามา แล้วก็สุดท้าย ยังไม่สุดท้ายค่ะ รอให้สุก แล้วก็ใส่ในสุดท้ายแล้วก็ปิดฝา ยกลงเลยค่ะ ปิดฝากันนะคะ มันเห็ดมันสุกหรือยังอะ ดูเห็ดก่อน อย่างอื่นสุกแล้ว
แซ่บๆเด้อปู
อีกนิดนึง เฮ้ คนชิมอยู่นี่ค่ะ
แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่จ้า
เป็นไง ใส่อะไรอีก ฮะ ปลาร้าไหม
ว้าว ดูค่ะปู
สุดท้ายท้ายสุด
นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า
สุดท้ายท้ายสุด
ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่ลงไปเลยจ้า
ใส่ลงไปเลย แล้วก็
แซ่บๆหอ
ตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะตักเลยค่ะ
มๆนี
ปูมา
่ คนยกเสิร์ฟก็ต้องเป็นปู่สิจ้า
ว้า วมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ หม้อ
ไหนครับปู่
ร้อนๆจ้ะหม้อ
ว้าว วันนี้เรากิน
ร้อนๆกำลังเดือดอยู่เลยเลยค่ะปูกำลังเดือดอยู่เลยเลยค่ะ
หม้ออุ่นเลยค่ะหม้อไฟเลยจ้าแซ่บๆกันจ้าแซ่บๆ
ว้ากินคาหม้อเลยค่ะ ปูขาชิมค่ะปู ชิมค่ะปูตักดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ดูนี่ ดูค่ะ ดูปลาเราค่ะ นี่เบลเลอร์เบล่าเลย ว้าว ปู นี่ค่ะ ชิมค่ะปู ชิมค่ะ
เหมือนอะไรไม่รู้
ไงคะ แกงเห็ดปวก แกงเห็ดโคนบ้านๆ สูตรสำหรับวัยเกษียณ ไม่ต้องเข้มข้นมากนะคะ ใส่ปลานิลชิ้นใหญ่ๆ เลยค่ะ ดูค่ะ แช่น้ำเกลืออย่างดีนะคะ เห็ดโคนเราต้องแช่น้ำเกลือนะคะปู่ ถ้าเกิดเราไม่แช่น้ำเกลือเนี่ย ดินมันจะไม่ออก ขนาดนี้ก็ยังออกไม่ 100%